สบายสบายแบบลูกอิสานสวัสดีตอนเช้าครับผม มื้อนี้ก็มีหมอกครับสิพาไปยามหนูครับ ครับเบิ่งหมอกสิครับหมอกตอนเช้าครับอีสานบ้านเฮาครับ เริ่มจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วครับ นี่ครับ นี่ก็เดือนพฤศจิกาแล้ว ครับหมอกตอนเช้าครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปยามหนูคือเก่าครับ หาอยู่หากินครับ แบบลูกอิสานเฮานี่แหละ บ่ได้ซื้อได้ขายครับหาพอได้อยู่ได้กิน สิหมานบ่หมานกับเป็นกำลังใจให้เด้อครับ พยายามกันครับผม บรรยากาศดีเย็นๆจังหน่อยครับครับมองเฮาสิพยายาม พูนครับ ครับไกลสิฮอดแล้วครับ ครับ ยางมาแห้งหมอกหนาไปเรื่อยครับ ต้องให้ท้องนาอีสานบ้านเฮา ครับหาอยู่หากินครับ ตาพยายามหนูครับสิมานบ่มื้อนี้ แต่ละมื้อ ครับผม ดุนน้ำกันครับ พยายามแต่ข้างบนลงไปครับมื้อนี้ ครับ นี่หลังสองหลังนี่นะครับมัน ใส่มาสุดท้ายหมูเหลือ หลังสองหลังก็เลย ย้ายกันอยู่ครับมองนี่หมานบ่หมาน ดุนน้ำกันครับ ชึบ โอ้บ่มีครับอยู่นี่หนูบ่เที่ยว ไปอีกครับ ยามไปนำกันอีก ทางดี บ่เที่ยวเนาะ ไปครับไป ยามไปนำกันอีก หมอกหลายครับเจ้านี่ ครับมีแต่หมอกครับ หนาวจนหนูบ่ออกพุ่นบ่ มิดสดี มิดสดี ไปอีกครับไปอีกยามไปดุนน้ำกันครับ เหลือหลายหลังอยู่ มาดุนทั้งปีน้ำกันครับ หลายหลังอยู่ครับทั้งนี้ อยู่นี่หลังมันเนี่ยบ่พี่น้องเลย หลังนี้ก็บ่เที่ยว หลังนี้ก็ว่าจังไดนี่ หลังนี้ก็บ่เที่ยว มาหนูบ่ออกมื้อนี้ ไปครับ ไป ลุ้นนำกัน มาเบิ่งสวนทางพี้เบิ่งครับ <coughs> คือบ่ทางนี้ <coughs> หนาวจนหนูบ่ออกพุ่นบ่ มันคือมิดซีดีแท้เนาะมื้อนี้เนาะ มาลุ้นไปพร้อมๆ กันครับผม หมานบ่หมานมื้อนี้ คือบ่เนาะพี่น้องเลย คือเป็นเม็ดๆ มื้อนี้ คือบ่จอดบ่จาด <coughs> ยังคือเก่าอยู่ครับ ยังนี่ก็ยังคือเก่าปกติ นี่ก็ยัง คือมิดซีดีครับพี่น้อง ขนาดคลองมันเปลี่ยนได้บางทีพุ่น มันคลองหนูดีครับพุ่น คลองทางพุ่น พุ่นครับ ทางว่ามันอันนั้น บ่มีหอดฮอยพานครับมื้อนี้ ปกติถ้ามันบ่อันปิดก็ต้องมีพานบ้าง อันนี้คือมิดซีดี บ่มีพานเลย หนูบ่ออกบ่ครับมื้อนี้เนาะ เมื่อวานมีฝนตกหน่อยหนึ่ง ไปไหมครับ ลุ้นไปนำกันอีกครับผม ไปครับ มาสวนนำพี้ครับ สวนทางนี้บ่ผ่านจักตัวครับ สวนทางในบ่ หมานบ่ ลุ้นนำกันครับผม ย่างข้ามคันนามาอีกครับผม ไกลเติบอยู่ครับ นี่ครับ สิฮอดแล้วครับ นี่ครับผม ย่างขึ้นเมื่อย เช้าๆ ออกกำลังกาย ยามหนูในตัว หนูบ่ผ่านครับ หลังนี้ คลองบางทีครับทางมันคักๆ แต่ว่าหันบ่อัน ว่าคือบ่ เจ้าบ่ผ่านบ่หมอนี่ นะครับ ลุ้นนำกัน นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเนาะ โอ้พี่ นี่ก็บ่ผ่านครับ ไปครับไป ยามไปนำกันอีก มื้อนี้บ่หมานครับพี่น้อง บ่ได้พอโตเลยครับ พ้อกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ